สวัสดีครับผม เอ็กซ์ โอ้ ดอนปากแปรนะครับ พี่ออโต้หัวใจรัวๆ ของครับ <coughs> นะครับ วันนี้นะครับ โอ้ อ๋อ นะครับเนาะ น่าจะติดด่านอยู่นะครับ เข้ามาก็ติดด่านเลยนะครับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ นะครับ เข้ามาก็ติดด่านเลยเนาะ แม่นบ่เนาะ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งครับ เข้ามาก็ติดด่านเลย <laughs> อันนี้ก็นะครับ มื้อนี้ก็มาหาลงหาไลฟ์นะครับ บ่ว่าบ่มีคลิปนะครับ โอ้ ของผมเข้ามาบ่ติดด่าน ไม่เป็นไรนะครับ เข้ามาผมบ่มีคลิปนะครับ ผมก็เลยมาไลฟ์ เพราะว่าบ่รู้จะถ่ายคลิปหยังแล้วเนาะครับ ก็วันนี้ว่างนะครับ ก็เลยมาไลฟ์นะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ช่วงเรียนนะครับ ก็พยายามที่สิถ่ายคลิปอยู่ แต่บ่รู้ว่าสิถ่ายหยังให้มันแบบว่า บ่ได้ว่าคลิปหยังเดะครับ หมายถึงว่าแบบ ถ้าแบบมานั่งกินข้าวซื่อๆ หรือว่าตามบ่ชิดบอกอะ สิเบิ่งบ่ หรือแบบ <laughs> แค่นั่งกินข้าวแล้วก็เว้ากับหมู่อิหยังประมาณนั้น เพราะส่วนนั้นเวลาอื่นก็เป็นแค่ก็เวลาเรียนนะครับ ก็นอกนั้นก็บ่มีหยังแล้วนะครับ พี่ออโต้นะครับ ลงคลิปบ่อยๆ นะคะ จะกดให้ทุกคลิปจ้า ขอบคุณครับ แต่ก็จะถ่ายอยู่ แต่ก็ต้องว่างแบบ คือถ้าเวลามีแบบว่างสัก 10-20 นาทีแบบ ไม่ใช่ไหม หรือแบบว่าแบบมีอะไรเป็นน่าสนใจอะ จะถ่ายนะครับ แน่นอนนะครับ ก็นะครับ ผมจะถ่ายแน่นอน เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวรอให้ว่าเป็นมีห้องประจำที่ว่าไปนั่งไปอะไร เดี๋ยวจะถ่ายแน่นอน ตอนนี้คือรอให้ครูมีอะไร แล้วก็ทำโปรแกรมอะไร แล้วก็มีห้องประจำที่ว่าเกี่ยวกับขายอุปกรณ์คอม ก็จะมาถ่ายในบริเวณห้องนะครับให้ดู ตอนนี้คือรอนิดนึงนะครับ ลงคลิปรัวๆ แน่นอนนะครับ ก็มาไลฟ์ก่อนพ่อชิด เพราะว่าเดี๋ยวแบบไม่มี FC อะ เดี๋ยว FC พ่อชิดเอาไปหมดแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่ FC ก็มาจากพ่อชิดนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แบบ ยังไงล่ะ ผมไม่แบบ ผม บ่มีสาวคือพ่อชิดนะครับ พ่อชิดสาวหลายนะครับ สาวพ่อชิดหลาย ผมนี่บ่ได้หลายดอก ผมหน้าตาก็งั้นๆ เพราะว่าก็เป็นคนธรรมดาอีสานเนาะครับ นี่ก็ตามนั้นตามนี้ก็พอแบบ พอไปวัดไปวาครับ พอแบบขายได้ <laughs> นะครับ ว่าหยอกนะครับ แต่ก็พยายามเฮ็ดให้เจ้าของดูดีแล้วแบบเฮ็ดพัฒนาของ นี่ก็คือทรงเก่าที่เฮ็ดตอนไปเรียนนะครับ ก็เริ่มผมยาวแล้ว เริ่มเฮ็ดได้ ทรงเริ่มเฮ็ดได้ แต่ว่าก็ต้องยาวกว่านี้ ก็สิออกมาประมาณนี้นี่ ประมาณนี้คือพอดีเลยครับนี่ แล้วทางข้างนี่ก็จะแบบออกมาแบบประมาณนี้นะครับ คือแบบพอดีเลย อันนี้คือยังสั้นอยู่นะครับ อันนี้ก็พอเฮ็ดได้ พอทำให้ดูได้นะครับ เพราะว่าผมเริ่มแบบนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็จะหาคลิปถ่ายอยู่ ก็ตอนนี้คือพยายามคิดอยู่นะครับ เพราะว่าแบบเดี๋ยวนี้คืออยู่บ้านก็ว่าจะหาทำคลิป หาคอนเทนต์คิดอยู่นะครับ ว่าอยู่บ้านก็นี้อยู่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เลิกลงจากโรงเรียน เดี๋ยวถ้าว่างนะครับ เดี๋ยวจะลงไปถ่ายบ้านพ่อชิดให้ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ถ้าว่าว่างไม่ได้ทำอะไร ถ้าว่าได้ทำแล้วไม่ว่าง เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์แน่นอนนะครับ นะครับ เราจะได้เห็นเลยบริเวณบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไง มาดูกันนะครับ ผมก็จะให้ดูเลยนะครับ นะครับ พอตะขึ้นปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ฟ้ากลับมานะครับ ไลฟ์เทื่อใดนี่ ผมสิมาไลฟ์ ฝนหรือฟ้ามาเลยครับนี่ พอผมลงปั๊บ เงียบกริบ นะครับ มาได้ไงอ่ะ เออ งงอ่ะ <laughs> นะครับ ถ้าว่าฝน เสียงฝนเนี่ย ถ้าว่ามีเสียงฝนแบบนี้ผมก็จะแบบลงคลิปดีกว่าบางวันนะครับ นะครับ นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ บรรยากาศครื้นเครง ถึงอากาศบรรยากาศจะยังไงล่ะ เดี๋ยวนี้ก็บรรยากาศร้อนมากครับ อยู่ในห้องตั้งแต่อยู่ในห้องแอร์ก็ยังร้อนอยู่นิดๆ นะครับ ห้องแอร์ในที่โรงเรียนวิทยาลัยอะครับ ถึงจะอยู่ข้างในก็พอร้อนนิดๆ แบบอยู่ข้างนอกนี่ โอ้โห ไม่ได้อยู่ในตากแดดนะ อยู่ในร่มนะครับ ก็ยังร้อน ร้อนแบบร้อนมาก ร้อนมายนะครับนี่ เดี๋ยวนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ บรรยากาศก็ร้อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะยึดเหนี่ยวอะไรแล้วนะครับ มาถ่ายแต่ละอย่างแต่ละคลิปก็แบบ โอ้ ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรแบบ บอกว่า เฮ้ย สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์ อุดรปากแปร วันนี้บรรยากาศร้อนมากใช่ไหมครับเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่วิไลนะครับ เอาแบบนี้เลยไหม <laughs> โอ้ นะครับ ไตเติ้ล สวัสดีครับเพื่อนรักและทุกๆ ท่าน เลิฟ 10 นะครับ สวัสดีครับ ไตเติ้ลนะครับ เลิฟ 10 ด้วยนะครับเนี่ย นะครับ ก็ถ้าจะเอาแบบนี้ก็จะพยายามหาทำดูนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็ อันนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ท้องพุงเพิ่มขึ้นมาปีนี้นะครับ ก็ <sighs> ตอนแรกว่าจะหาคลิปลง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาคลิปไหนแล้ว เพราะว่ามันก็หมดละคลิปเก่าๆ ไตเติ้ลเมื่อคืนมาไม่ทันครับ เนื่องจากฝนตกหนักมากครับเพื่อนรัก โอเค ไม่เป็นไรนะไตเติ้ล วันไหนฝนตกหนักก็บอกไม่เป็นไรนะ ถ้าฝนตก ถ้าไม่ตกค่อยเข้ามาก็ได้นะครับ นะครับ ก็ต้องยึดเหนี่ยวนะครับ ทีนี้ก็ขี่รถ ขี่วิไลไป ไม่ได้นั่งรถตู้นะครับ ก็ไม่ใช่นั่งรถทัวร์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนั่งรถตู้ก็จะเร็วกว่าเดิม ขี่รถไปก็ประมาณชั่วโมงครึ่งหรือยังไงนะครับ เร็วกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นรถคันเล็ก ไม่ต้องแบบคันใหญ่แล้วจอดหลายบ้าน อันนี้แค่จอดบ้านสามเหลี่ยม บ้าน ไม่ใช่ จอดบ้านสามเหลี่ยม จอดบ้านโคก บ้านหนองแสง บ้านอะไรทางนั้น แค่ห้าหก ห้าบ้านนะครับ หรือหกบ้าน สี่ห้าบ้านนี่แหละนะครับ เพราะว่ารถตู้ดีอยู่ที่ว่าไม่ได้ขึ้นหลายบ้านนะครับ พี่ก๊อฟนะครับ สวัสดีครับนะครับ โอ้ มาแล้ว เติ้ลเลิฟก๊อฟนะครับ <laughs> นะครับ มาแล้ว มาแล้ว วันนี้มาแล้วนะครับ ก็นะครับ ก็มาแล้วครับ ที่รักไตเติ้ลเด้ย <laughs> นะครับ โอ้ ช่องนี้ยอดเลยนะครับ นะครับ ก็มาลงมาไลฟ์นะครับ มาเว้านำกันนะครับ เอ็กซ์ พี่ก๊อฟ เอ็กซ์ คนหล่อนะครับ ขอบคุณครับนะครับ เสียแค่ว่าบวมขึ้นเนี่ย <laughs> นะครับ นะครับ ก็แบบ ถ้าสมมุติว่าฝนตกแรงกว่านี้ เดี๋ยวก็จะขอลงไลฟ์นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ตกแรงมากก็จะไลฟ์ต่อนะครับ พี่ก็เพื่ออ่านเพื่อนไตเติ้ลนะครับ โอเคครับ นะครับ โอเค โอเค ไตเติ้ล อีกไม่กี่วันก็วันแม่แห่งชาติ วันสละ 12 ไตเติ้ล อีกไม่กี่วันก็วันแม่แห่งชาติ วันจีน 12 สิงหาครับเพื่อนรัก โอเคครับ นะครับ <coughs> นะครับ โอ้ เป็นตามีคอนเทนต์อยู่ หามาสั่นเพื่อนเลย <laughs> นะครับ นะครับ ก็ เดือนนี้ก็นะครับ ถ้าให้แบบ นะครับ ก็ พี่ CAV นะครับ หัวใจรัวของครับ นะครับ สวัสดีครับ นะครับ โอ้ นะครับ อันนี้ก็บรรยากาศน่าจะเย็นนะครับ มื้ออื่นก็คือสิ โอ้ย ย้านได้สอดแจ้งอยู่ครับนี่ <laughs> บ่แม่นว่าอยู่สอดแจ้งนะ นอนสอดแจ้ง <laughs> ช่วงสิไปโรงเรียนได้บ่นอนนะครับ บรรยากาศผมมักหน้าฝนแฮ่งนอนแฮ่งแซ่บนะครับเนี่ย บรรยากาศหน้าฝนนอนแฮ่งแซ่บ บ่แม่นหน้าฝนนะ หมายถึงฝนตกนี่ครับ นอนแซ่บแซ่บครับนี่ <laughs> บ่แม่นกินนะครับ หมายถึงนอนแบบ นอนดี นอนแบบ นอนเพลินนะครับนะ ไตเติ้ลคืน 12 สิงหาคืนนี้ หึ เอาไม่ อ๋อ สิงหานี้น่ากลัวมากครับเพื่อนรัก โอเคนะครับ เป็นวัน โอ้ นะครับ พี่ก็จุ๊บไตเติ้ล <laughs> เห็นไหม เห็นไหม น่ะ นี่ จุ๊บไตเติ้ลนะ พี่ก๊อฟนะ แต่จะมีการเซ่นไหว้บูชา ไหว้แบบหลุดของผมครับ เพื่อนรัก อ๋อ นะครับ เป็นอันนี้ของทางของเติ้ลนะ นะครับ โอ้ วันนี้ดีอยู่ ท่าดีไม่ทีเหลวนะวันนี้ เวลา <laughs> แรกๆ นี่ขึ้นมาแบบ เฮ้ย 10 คนละ จนแบบได้ 50 เกือบ 50 คนประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะ วันนี้น่าจะไม่ท่าดีทีเหลวนะ เดี๋ยวเลย อ้าว พี่ก๊อฟไปไหนแล้ว หรือไตเติ้ลอ่ะ พี่อยู่ก่อนนะครับ นี่อยู่ก่อน อยู่เป็นเพื่อนก่อน โอ้ แจกข้าวกันครับ หมดแหละนะครับ เดี๋ยวเอาอีกสัก 2 นาที นิดนึง นิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์ถึง 30 เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวไม่กล้าไลฟ์ต่อแล้วนะครับ อีก 2 นาที ขอ 30 ไลค์นะครับ อีกหก อีกสี่ อีกสามนี่นะครับผมครับนะครับ อีกสามคน เดี๋ยว 15 นาทีผมลงไลฟ์เลยนะครับ เป็นประเพณีของคนจีนครับ เพื่อนรัก โอเคครับนะครับ โอ้ นะครับนี่ อ่ะ อีก 1 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อกันยาวๆ นะครับ แน่นอนวันนี้บรรยากาศไม่ได้นะครับ อู้ นะครับ นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ เข้ามา พี่ทันพัฒน์สู้ๆ นะลูกเอ ขอบคุณครับ ครับ วันนี้บรรยากาศไม่ค่อยนี่นะ ผมเลยจะขอลงไลฟ์นะ เพราะว่าแบบไม่ได้จริงๆ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่อะไรนะครับเนี่ย ถ้างั้นก็ ถ้าชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใส่ซอกคอให้เอ็กซ์อุดรด้วยนะครับ นะครับ ครับ นะครับ